โอเคสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 961E กันอีกเช่นเคยนะครับผมโดยวันนี้เรามาอยู่ในเกม Blox Fruits กันอีกแล้วนะครับผมก็วันนี้ผมจะมาฟาร์มเล็กน้อยแล้วก็รีวิวผลแสงที่ตื่นแล้วให้ดูนะครับผมเผื่อที่แบบใครอยากจะรีวิวอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมผมก็จะได้รีวิวให้ดูเลยนะฮะอุ้ยไฟผลไฟเอาไปกันเนาะ เราก็จะมาฟาร์ม อุ้ย ฟาร์มไปก่อน นะนี่นะครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวลองรีวิวดูนะ skill Z นะเห็นไหมเห็นไหม ยิงนี่ยิงได้เลย skill Z X คือ G อย่างงี้ G G X X คือ G ดู skill V เอฟเฟกต์มันเปลี่ยนด้วยนะมองตรง เห็นป่ะเห็นป่ะ บายเห็นป่ะ C skill C คือแบบจับศัตรูแล้วทุ่มลงดินอย่างงี้โอ้โห อย่างคุ้มอ่ะ เนี่ยรีวิวการใช้งานจริงผมว่ามันก็โอเคอยู่นะ นี่แล้วก็บอกแผนไปเลยว่าในอนาคตอาจจะเปลี่ยนอย่างนี้นะครับนี่ดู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 นี่ดูนี่ดูนี่ดูนี่ นี่ไหมเห็นไหมผลพระนะ อาจจะเปลี่ยนผลพระนะในอนาคตอะเดี๋ยวรวมก่อนรวมก่อน ดูดิว่ามันฟาร์มดีขึ้นไหมแบบถ้าเป็นพวกนี้แล้วนะ กด skill V เป็นไงดู skill V ผมว่าแรงขึ้นด้วยนะตอนมันแบบ อัพแล้ว แต่ skill F นี่ตอนที่มันควบคุมได้นี่เจ๋งมากเลยนะเนี่ย เห็นปะ โคตรดีผมบอกเลย ตอนมาควบคุมได้เนี่ยไปเครื่องฮาคิก่อน โอ้พอเครื่องฮาคิแล้วฟันแรงขึ้นเยอะเลย นี่ดู เดี๋ยวนี้มันสามารถ finish ได้แล้วนะผมนี่ skill X ยิง ตาย นะว่าใช้ได้เลยนะเดี๋ยวเราฟาร์มไปพลางๆเลยฟาร์มตรงนี้สักหน่อยเลยกัน ไหนๆก็ไหนๆแล้วอ๋อ ไหนๆก็มาละฟาร์มไปถึงอันนี้กัน760ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวพอถึงเสาร์อาทิตย์นี้ก็จะไปฟาร์มกันอีกนะ เดี๋ยวจะไปฟาร์มกันเองนอกรอบด้วยนะครับ โอ้โหเป็นไง UC โคตรแรง นี่ ตามมา แล้วผมยังไม่ได้เปิดคูณ2คูณอะไรแล้วไม่มีไงเดี๋ยวค่อยทำ เฮ้ยจริงก็ซื้อได้นี่หว่าคูณ2อ่ะใช่ไหม คูณสักแป๊บหนึ่งอ่ะ ซื้อคูณ2ก็ได้นี่นะ แต่ว่าวันหลังก็เติม Robux บ้างดีกว่าเว้ยเดี๋ยวเติมเพิ่มอีกนะ รอตังค์ก่อนนะ คือตังค์จะหมดนะ5 นาทีก็คุ้มอยู่ มีพวกฟรีพวกอะไรไง ฟรีน่าจะเป็นรายเดือนเนาะรอมันรีก่อน โอ้แป๊บเดียว760มาไปสักแป๊บหนึ่งนะ ได้มารีวิวกับเขาด้วย แต่ไม่รู้จะสู้กับคนอื่นได้ไหมนะเวลาไปสู้เนี่ย ไม่น่าไหวเนาะ แค่เราลำพังก็ลำบากแล้วจะไปสู้กับใคร เรามา ดูคอมโบตรงนี้เผื่อคนแบบอยากชอบมาตีอะไรแถวนี้เนี่ย คอมโบนะอย่างแรกเรากด V ก่อนแล้วก็ขึ้นมากด X นี่ มันจะพอดีเลย เรารวบรวมมาก่อนรวบรวมมาก่อนนะอย่างนี้นะ วิธีนะวิธี ความตรงนี้บ่อยมากอะผมอะ นี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่นะ V นี่แล้ว Z โอ้ เร็วขึ้นเยอะ แล้วพอมาตรงนี้เราใช้ Z อย่างเดียวก็ได้ จริงๆเดี๋ยวนี้แค่ Z อย่างเดียวก็แรงอยู่นะแค่สกิล Z อะ Divide Arrow เนี่ยเป็นไง มันแรงนะ แป๊บเดียว แป๊บเดียวเท่านั้นน่ะ กดตอนนี้ไว้เผื่อบอสมาแล้ว อันนี้มีคนมาดูอยู่แถวนี้ด้วย บอสเกิดหรือยัง เรามาดูบอสก่อน เฮ้ยนี่ไง เฮ้ยเมื่อกี้เรามาแล้วแต่เราไม่เจอมันหรือเปล่า เออ เฮ้ย เฮ้ย โอ้บอส ตีเราแรงอยู่นะ เป็นไงเป็นไงอุ้ยอุ้ยอุ้ย แล้วก็ เฮ้ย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  กอดกู ไม่ เฮ้ย เอ้ย เออเราก็ได้ด้วยเว้ย เฮ้ย อย่ามามั่วกับกูนะ เราได้เราได้เราได้ ถ้ามีคูณ2มันจะแบบไวขึ้นนะฮะ ไวขึ้นเยอะ โอ้ มันเมื่อกี้มันก็กะจะเอาเราอยู่นะมันถึงใช้กีตาร์บุ๊กอะ เราแบบ ไม่ไงเรา PPP ไว้ เงา ไม่คุ้มเดี๋ยวแม่งมาตีเรา เดี๋ยวตอนจบคลิปไปสุ่มผลซะหน่อย โอ้แป๊บเดียว โอ้โหเดี๋ยวรอด โธ่ นี่เป็นไง 7 7 7อุ้ย อะไรวะนะ อื้อหือ แรงแรง โอ้โหเป็นไง โอ้โห แป๊บเดียว จะ70แล้วนะจ๊ะน้องๆ ก็มีบ้างเนาะบางทีเราก็ต้องซื้อเนาะ02อะไรเนี่ยว่ากันไป เล็กๆน้อยๆเราก็เอานะ โอ้ยเหี้ยเอ้ย ปึ๊บ ชิวๆชิวๆ อุ้ย โอ้ โอ้โห ย ได้ค่าบอสด้วยเนาะวันนี้เนาะ ชิวกันไปชิวกันไป โอ้โห มา คอมโบคอมโบ ผลแสงตื่นแล้วมันดีจริงๆนะผมคิดว่า ถ้าผลพานี่มันมีตรงมีตื่นอะไรไหมใครรู้ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะ หรือว่ามันไม่มีเสียงมันไม่ตื่นกัน โอ้โหเรียบร้อย เรียบร้อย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  ไปไหนๆก็ไหนๆเราไปสุ่มผลซะหน่อยดีกว่าวะ เผื่อผลเกิด ดีๆ เซ โอ้ เลย คือผลอะไร เก็บไปก่อน โอ้ ผลคือเกลือผลคือเกลือโอ้ <laughs> สุ่ม140,000ผลคือเกลือ โอ้ no อะไรวะน่า ทำอะไรวะ บาย โอ้ ไม่มี ไปนู่นละโชว์ skill ไม่มีอะไรอะให้พวกนี้นะ ชอบโชว์ skill เก่งไหมน้องๆอะไรเงี้ย โอ้โห อะไรมันคือพลังอะไรวะนะ พลังอะไรวะ พลังอะไรไม่รู้นะ อะไรไปละ ไม่รู้แหละมาฟาร์มของเรา เรามาฟาร์มของเราดีกว่า จะทำอะไรไม่รู้แหละ เฮ้ย ไปถึงไหนวะนะ ไอ้เหี้ยตีธรรมดามันก็โดนเปล่าไม่ต้องไปลากไปไกลนู้นเอา สบายๆเลยอ่ะ นี่ไงพอดี3ตัวตรงนี้ เฮ้ย เฮ้ยเกิดแล้วเว้ย แล้ว มีให้จบเลย น่าจะไปฟาร์มที่ต่อไปได้แล้ว บาย โอ้ อะไรกันวะน่ะเดี๋ยวมันตีกูอีกอะ เชย สองตัว เดี๋ยวจะไปดูที่ว่าภารกิจต่อไปไปถึงไหนนะ โอ้777ดีตัวเลขสวย ภารกิจต่อไปอยู่ไหน นำทางดิ โอ้ โหเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ ไอ้ตรงนั้นหมัดนั้นซื้อได้ยัง โอ้ซื้อได้แล้ววะโอ้ย สุดโหด หมัดมังกร EP ต่อไป ฟาร์มหมัดมังกรกันนะครับ ขึ้นขึ้นขึ้นรัวๆขึ้นรัวๆเอาประสบการณ์คูณ2จบแล้วเลย โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้าใครชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผม EP หน้าจะเป็นอะไรหรือว่าจะมาฟาร์มอะไรเดี๋ยวมารอดูกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม